ขี้ข้านแยกกันอยู่มาถึงวันเอวหาน้อยนี่น้อยกินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อย กินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อยมีเรื่องยังน้อยก็ทำเป็นคุยวอ โต๊ะหอยที่คุณหลายปิ้งอู่ตามความจริงปัจจว่าอู่โวเนาะตึงวันนี้หากินหับจ้างบักเคยอยู่บ้านแล้วถ่ากินกับโผเนาะเจ็บใจใจโผกี่เหล่ากินตั้งแต่เมื่อเจ้าเข้าเป็นดีโมโหหอว่าแม่นช้างงอนโตเก่ามาลินไก่กินเหล้าพุทโธธรรมโมสังโฆเนาะไปกินเหล้าใจนักคุณก็บัดตั้นจะตับแกงซักครั้งมันก็แบบหูโตหอแอลเราควันแมวกินเป้าพับบ้านคุณยังมาลักละมาแกงดีใส่โตเนาะกินเหล้าแล้วอู่จ้ากำเก่ามันอู่ลืมหมูเล่าเขาไข่เอามวยโอ้โหเนาะ โอนมาได้ ใจเย็นๆเจ้า จะเย็นมาเยอะเนี่ยเนาะแต่ฟันโดนแน่ โดนแน่ วันเพ็ญเดือน12กันน้ำกินดองก็เอาพอไปลอยหาว่าเฮาขี้ข้านเยการอยู่มาเป็นวันแอวหันน้อยนี่น้อยกินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อยกินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อยมีเรื่องสักหน่อยก็ทำเป็นคุยวอ บอกมองมาแล้วเนาะ ใครลำไยได้เงินหมื่นไปมันเอาไปลิ่นไก่หาว่าเฮาลิ่นไฮโลเนาะไปงานศพลิ่นกาไพ่จูนยืมเงินล้าน20,000ปุ๊ดดึงจนหมดโตเหาะลูกเจ้ามากูก็อาบน้ำกันลูกแม่มาสนใจใครเอามีกกหูเนาะเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวก็เราปะก้อยใครเอามัดคอหอยแล้วแกงเหมือนซาโดเนาะเกิดความมาเอากันใหม่ๆหน้าตาสดใสพออย่างนิ้วเด้อโหหออยู่กันไปเมินเท่าเมินเท่ามันเซ็กซี่บ่เล่าเพลงของกูโตโยเนาะถ้ามันบอกรถเทินมือสองจะเอาขับเป็นตองแล้วเอาไปขายกาดโง่กับพ่อ บอกมองมันยังเนาะ อยู่ไหนก็โว้อยู่นั่นเนาะ เฮ้ย ไกลไกลไกล ไกลโพกี่เรา วันเพ็ญเดือน12กันน้ำกินดองจะเอาพอไปลอยหาว่าเฮาขี้ข้านแยกกันอยู่มาถึงวันเอวหน่อยนี่น้อยกินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อยกินเหล้าแล้วมันจุ่มปากย่อยมีเรื่องยังหน่อยก็ทำเป็นคุยวอ เจ้า วันนี้น้องตู่ขอทิ้งท้ายกับผลงานเพลงชมทุ่งนะเจ้าเดี๋ยวม่วนกันต่อกับทีมงานของนักร้องสาวนักร้องหนุ่มกันต่อนะเจ้ามาปิดท้ายกับเพลงชมทุ่งหนึ่งผลงานเพลงนะเจ้าเดี๋ยวมาอุดหนุนผลงานเพลงของน้องตู่ได้แผ่นละ50 บาทต่ออันดีด้านข้างเวทีนะเจ้า เฮ้ เอาขอเสียงวัยรุ่นหน้าเวทีหน่อยเร็ว แม่มาเนี่ย มีหลายรุ่นนะพี่น้อง เอาคุยแล้วพาเธอคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แสงสุขใจและนั่งบนรังควายควายก็เล่นยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเสียดร้องจ้า เวลาฝน พรำ ลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวอาบน้ำ ลำโด กระยางอย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโกง ลำประดงสาวยังคงลอยคอ ขอบคุณเจ้า เลี้ยวเลยเดินรองข้าวโรงสีทองมองสะพายชูช่อ นั่นคันไทยและเอ็นไทยยกยอเสียงต่อไทยสีกอฟังเป็นเพลงตะลุง ขอบคุณเจ้า มันไม้ ใจมองถ้าได้หนุ่มเนื้อทองมากี่ลังควายทอมพุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งพุ่งจังหวะตะลุงบนหลังควายในยาม เย็น เฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่า จากงานนาเมื่อเวลาเย็นๆเอาคุยแล้วพาเจ้าลุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา เลี้ยวเห็น เรืองรองและข้าวรวงสีทองมองสะพายชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นลันไทยยกยอเสียงต่อไผ่สีกอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจมองถ้าได้หนุ่มเนื้อทองมากี่ลังควายชมทุ่งคงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ไปจากงานนาเมื่อเวลาเย็นๆ เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นๆ มาเดินเล่นไปตามคันนา ขอบคุณหลายๆ นะเจ้า ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านที่เป็นเกียรติมาเต้นตังหน้าเวที แล้วก็เป็นเกียรติที่จ้างรถตู้มามอบความสนุกสนานในวันนี้ตวย ฮักษาสุขภาพกันให้ดี เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วปะกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีเจ้า